สวัสดีนะครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ ว่าด้วยเรื่อง ส้าว 8 เมตรนะครับไพโอเนียรุ่นที่หลายท่านถามหานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณก่อนก็ต้องขอบคุณไปทางพี่วุฒิด้วยนะครับที่ สระบุรีนะครับที่ได้รับของแล้วแล้วก็เอาไปลงใน กลุ่มเฟซนะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนติดต่อเข้ามานะครับ ทั้งทางสระบุรีแล้วก็ฝั่งทางโคราชด้วยนะครับหลายคนตามหา ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับสรุปแล้วก็คือมีหลายท่านที่เคยใช้งานนะครับ ดูโดยรวมแล้วเขา ดีไซน์นี่คือสวยมากคล้ายๆกับ เอาง่ายๆคล้ายๆกับจักรยานเสือหมอบนะครับแล้วก็โลโก้เขาเป็นสะท้อนแสงนะครับพี่น้อง เนี่ยฮะ โลโก้ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยสาดไฟใส่ไฟหน้ารถหรือว่าโดนไฟเนี่ยจะวาวเลยนะครับอันนี้เป็นโลโก้สะท้อนแสงนะครับสวยฮะมี สีแดงกับสีฟ้านะครับ ทำให้หลายๆท่านทักเข้ามานะครับแล้วก็มีพี่ณรงค์นะครับพี่ณรงค์ที่ถามเข้ามารู้จักกับทางพี่วุฒิด้วยนะครับก็ อยู่หนองแซงสระบุรีนะครับ ก็รับไปเป็นคัน เป็นสีฟ้านะครับเอาสีฟ้าพร้อมกับ ถุงนะครับ ถุงใส่นะครับซองใส่ ซองถุงสะพายแล้วก็พร้อมกับหัวนะครับเป็นหัวแบบแป้นน็อตนะครับเอาไปให้เพราะว่ารุ่นนี้สามารถที่จะใช้กับพเนียดทุกรุ่นนะครับ คือแบบฟรีสไตล์เลยนะครับเราก็ไปล็อกแป้นล็อกแล้วก็ใช้สะดวกด้วยนะครับนี่นะครับข้างในเป็นอย่างนี้นะครับสีบรอนซ์เงินคล้ายๆกับอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยอลูมิเนียมจริงๆก็จะเป็นสีนี้เนี่ยฮะสีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยนะครับถ้าเคลือบถ้าลักษณะของสีเขาก็น่าจะเป็นเคลือบเงามาอีกทีนึงนะเป็นลูไซส์เลยนะครับคล้ายๆกับสีรถยนต์ครับเป็นสีบรอนซ์เงิน บรอนซ์เงินชัดเจนถ้าไปเล่นป่าก็ค่อยว่ากันอาจจะต้องไปพ่นสีหรือว่าทำ สีพังนะครับแต่ว่าถ้าเล่นสายไฟ ต่อเขาชวาหรือว่าไปซ้อมนกหรือว่าเล่นต่ำไม่มีปัญหาครับเข้าป่าผมก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ลองดูก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับแล้วก็ที่แน่นอนนะครับยอมรับกันในกลุ่มที่เคยใช้มา กับพี่น้องตามที่พูดคุยกันตามที่ถามกันก็คือรุ่นนี้แข็งยอมรับว่าแข็งนะครับเมื่อวานที่ผมยกพเนียด เนี่ยตัวนี้พเนียดของที่ผม เอาไปต่อนะครับเจ้า นำชัยนะครับ ดูครับพะเนียดตัวนี้เท่าไหร่ โล4ครับ โล4นะครับ ตัวนี้โล4ที่ยกขึ้นอย่างที่ในคลิปที่เห็นนะครับ ก็คือถือว่า ได้สบายนะครับ ขึ้นลงไม่เอ็นครับ ไปพร้อมหัวแล้วก็มี ของ น้องทาง ขามทะเลสอนะครับ ขามทะเลสอ นครราชสีมานะครับ ขามทะเลสอโคราชของ น้องแจ้รังสรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันกับ ทาง คุณชัยนะครับ คุณชัยก็สั่งมาเป็นสีฟ้านะครับ น้องๆเขาบอกว่าเคยใช้งาน เคยใช้แล้วนะครับ รุ่นนี้เคยใช้แล้วก็ตามหามานานนะครับ ลองสอบถามกันดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ว่าเฟซชื่ออะไรหลายท่าน ที่เล่นอยู่ที่อยู่ในกลุ่มอาจจะรู้จักกันอยู่นะครับ คุณชัยทางที่ปั๊มซัตโก้นะครับ สาขาโคกกรวดนะครับ ที่ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ เอาเป็นสีฟ้าพร้อมกับหัวไปเหมือนกัน แต่ว่าน้องแจ้ทาง ขามทะเลสอเอาสีแดงคู่หนึ่งเลยนะครับ เอาเฉพาะคัน นี่แหละนะครับ ก็ลองดูข้างในเป็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ทำหัว ว่ากันด้วยตัวนี้ผมลงไปให้นะครับ ถอนเข้ามานะครับ ยังไงก็ต้องหมานนะครับ เพราะว่า มียันหมานติดไปด้วยนะครับ เอาแหละนะครับ ใครที่สนใจรู้สึกว่าจะไม่เยอะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ อย่าช้านะครับ ตัดสินใจให้เร็วนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณไปทาง พี่ๆน้องๆที่ติดตามอยู่ทาง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยัง พี่ๆที่แนะนำนะครับ แนะนำ กับลูกค้าใหม่หรือว่าเป็นเพื่อนนะครับ ที่เคยใช้กันก็คงจะสอบถามกันดูแหละนะใครที่เคยใช้ก็คงจะเข้าใจคงจะรู้ดี นะครับ อาจจะใช้มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แต่ตัวนี้ ถ้าตัวผมเองผมก็ยอมรับครับ ยอมรับจริงๆนะครับ ยอมรับว่าแข็งพอสมควรนะครับ เอาแล้วนะครับพี่น้องใครสนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ